ะคะวา ขันติปรมัตถปารมีสัม เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา รมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโนเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา สัจจะอุปปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา สัจจะปรมัตถปารมีสัม เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะปารมีสัม เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปา สัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะอุปปารมีสัม เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา อธิฏฐานะป รมัตถปา สัมปันโน เมตตาไม ตรี มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัม โนอิติปิโส ภะคะวะ เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัม เมตตาไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัม อิติปิโส ภะคะวะ เมตตา ปรมัตถปารมีสัม โน เมตตาไม ตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะ อุเบกขาอุ มีสัมปันโน เมตตาไม ตรี มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะ อุเบกขาอุปปารมีสัม โน เมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา รมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะ อุเบกขาปรมัตถปารมีสัม เมตตาไม ตรี กรุณามุทิตาอุเบกขา รมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะอุปปารมีสัม โน เมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา รมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะปรมัตถปารมีสัม เมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา รมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ โพธิสัตตังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ สา ธุ สา ธุ สา ธุนามา มิหังอนุโม ทา มิ สักกตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง เพราะทำความเคารพพระพุทธรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ หิตังเทวมนุสสานังพุทธ นาโสทินาเป็นประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้า นาสันตุปัตถวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัตถวะทั้งหลาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากไป ขอทุก ขอทุกข์ทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวารัง เพราะทำความเคารพพระธรรมรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ ปาริราหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินา เป็นเครื่องระงับความกระวนกระวายด้วยเดชแห่งพระธรรมรัตนะ นาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต อุปัตถวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากไป ขอภัยทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง เพราะทำความเคารพพระสงฆ์รัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ หุเนยังปาหุเนยังสัง นะโสทินา เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับด้วยเดชแห่งพระสงฆ์นาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต อุปัตถวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากไป ขอโรคทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี ทุกขปัตตาจนิทุกข พยปัตตาจนิพยาโสก จนิโสกาโหนตุสัพเพ ปิปานิโน ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งปวงที่ประสบทุกข์จงเป็นผู้หมดทุกข์ที่ประสบภัยจงเป็นผู้ปราศจากภัยที่ประสบความโศกจงเป็นผู้สร้างโศกเทินเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งเทพเจ้าทั้งปวงทรงอนุโมทนาซึ่งบุญสมบัติอันเราทั้งหลายได้สร้างแล้วด้วยดีด้วยเหตุเพื่อให้สำเร็จถึงสมบัติทั้งปวงทานันทท นตุสัทธายา รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันชันตุเทวตาคตา มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงให้ทานด้วยศรัทธา จงรักษาศีลในการทั้งปวง จงเป็นผู้ยินดีในภาวนา เทพยดาทั้งหลายที่มาชุมนุมแล้วเชิญกลับไปเถิดสัพเพพุทธาปรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ราคันพันธามิสัพพโส พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ทรงพระกำลังพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายผู้มีกำลัง และกำลังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายมีอยู่ข้าพเจ้าผูกความรักษา ด้วยเดชแห่งพระกำลังนั้นจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยประการทั้งปวง อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการฝน อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการฝน อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการฝน ทีฆายุโก ตุอโรโค ตุ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงปราศจากโรค โห ตุอโรโค ตุทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงปราศจากโรคสุขิโต ตุปรมินทมหาราชาสราชินี ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง กิจอันสำเร็จการงานอันสำเร็จลาภอันสำเร็จและชัยชนะตลอดกาล ปรมินทมหาราชวรัสสราชินียาสหภวตุสัพพทา จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการทั้งปวงเทอญขอถวายพระพร สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดาคุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้มีพระคุณที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้าขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้าคิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ปรารถนาทุกประการเทอญข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระธรณี พระเพลิงพระพายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาเปรตอสุรกายผีสางนางไม้และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารและณสถานที่แห่งนี้ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอจงทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งธรรมอันเลิศสติอันเลิศสมาธิอันเลิศทรัพย์อันเลิศสุขภาพอันเลิศอายุอันเลิศปัญญาอันประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันนี้เทอญ วันนี้เป็นวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวัน ตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นวันที่พระศาสดาทรงเปิดโลกทั้งสาม ให้มนุษย์ ให้เทวดาให้สัตว์นรกได้พบปะเจอเจอกันเห็นหน้าค่าตากัน รู้ถึงบุญและบาปของกันและกัน ทำให้เกิดมหาสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็น อันตรงทำนองครองธรรมถูกต้องชอบธรรม เพราะสัตว์นรกเมื่อเห็นว่าเทวดามีผิวพรรณผุดผ่องมนุษย์มีความสุขสมบูรณ์ก็ตั้งจิตปรารถนาว่า บุญอันใดที่ยังให้สำเร็จถึงสวรรค์และเทวดา บุญอันใดที่ยังให้สำเร็จถึงมนุษย์ และสมบัติของมนุษย์ ข้าพเจ้าจะทำบุญอันนั้นอย่างนี้เป็นต้น พวกเทวดาและมนุษย์พอเห็นสัตว์นรกก็ ระลึกอยู่ในใจว่า กรรมชั่วอันใดหนอที่สัตว์ตนนี้ได้รับทุกข์ทรมานเราจะละเว้นซึ่งกรรมชั่วอันนั้น เราจะทำซึ่งกุศลกรรมอยู่เนืองๆต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเช่นนี้เป็นต้น แม้นเทวดาทั้งหลายเมื่อได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า รุ่งเรืองอยู่ในท่ามกลางหมกพรหมมารและเทวดาผู้ใหญ่ ก็มีความรู้สึกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ยิ่งใหญ่นักหนามีอำนาจครอบงำทั้งสามโลก บุญกุศลคุณงามความดีและบารมีใดที่พระศาสดาทรงกระทำมาเราจะกระทำบุญอันนั้น ดังนั้นวันนี้พวกเราถือว่ามาเจริญมนต์ในวันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสาม เป็นวันที่พวกเราได้มาแสดงความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทิตา ต่อพ่อของแผ่นดินผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งซึ่งพระองค์ทรงทรุดโทรมทุกข์ทรมานจากการตรากตรำ ทำภารกรรมเพื่อชาติบ้านเมืองและเพื่อประชาชนทั้งชาติ เราในฐานะเป็นผู้รับคุณูปการมหาศาลเห็นป่านนี้ก็ควรจะต้องตอบแทนพระคุณท่านเท่าที่สามารถจะทำได้ พรุ่งนี้เรามากันใหม่ในเวลา มาไหม แม่เวลาบ่ายโมงเศษๆบ่ายโมงกว่าๆเมื่อกี้นี้พวกคณะหมอพยาบาลเขาก็บอกว่าหลวงปู่มาบ่ายโมงผมทำงานแล้ว ถ้ามาตอนเที่ยงเนี่ยผมจะได้ลงมาเจริญมนต์ได้ เนี่ยเขาได้พัก ก็เอาเป็นว่าถ้าเที่ยงอาตมาก็คงจะอดข้าวแหละ เอาแค่เปียกกับร้อนพอแล้วอย่าถึงขั้นเอาแค่อดข้าวเลย เอาเป็นว่าเราก็มาของเราบ่ายโมง บ่ายโมงเสร็จๆถึงก็เริ่มเจริญมนต์ เห็นว่าวันนี้รอดไหมเนี่ย แต่แววๆมันมาแล้วนะ มันกระสันสั้นเซนมาแล้วจะนั่งสมาธิตั้งห้านาทีนี้จะรอดไหมเนี่ย รับปากนะ เอาละตัวใครตัวมันแล้ว <laughs> อ้าว สำรวมจิตเจริญสติลูกหายใจเข้าภาวนาว่า ขอพระเจ้าอยู่หัวมีความสุขหายใจออกภาวนาว่าขอพระเจ้าอยู่หัวจงปลอดภัย หายใจเข้าภาวนาว่าพระเจ้าอยู่หัวมีความสุขหายใจออกขอพระเจ้าอยู่หัวจงปลอดภัย เอาสัก เอาสักสามสิบรอบก็พอ เนี่ย มาแล้วฮึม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 มาแล้วรีบภาวนาแล้วกันหน่อย